คิดเหมือนกันค่ะ ก็คืออยาก fighting มากๆ จะได้เห็น signature บนเวทีใหญ่ไหม ได้เห็นแน่นอนนะคะ ตอนนี้คือได้เรียนรู้ในเรื่องของบริบทเวทีมิสแกรนด์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้เห็นว่า อ๋อ ในการที่เราจะมี signature บนเวทีนั้นอ่ะ มันไม่ใช่เพียงแค่การเดินสับทุกคน มันไม่ใช่เพียงแค่เราต้อง half turn full turn หรือว่าเราจะต้องโพสท่าให้คมอะไรเงี้ยค่ะ แต่มันเป็นท่าที่มันบอกถึงตัวตนของเรา แล้วก็เป็นจุดขายด้วย อยากไปเชียร์พี่มีมีถึงอินโด โอ้ย มิสแกรนด์บึงกาฬพี่หญิงหญิง สวัสดีค่ะพี่หญิงอุ้ยพี่หญิงหญิงคิดถึงมากพี่หญิง พี่หญิงเป็นคนที่แบบ alert happy ตลอดเวลาในกอง บอกเลยพี่หญิงหญิงมิสแกรนด์บึงกาฬ ไม่ไม่ไม่บึงกาฬ มีพลังในการออกเสียงมากพี่หญิง พี่มีได้มงกุฎมิสแกรนด์เมียนมาหรือยังยังค่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้นแบบกำลัง พี่มีได้มงกุฎมิสแกรนด์เมียนมาหรือยังยังค่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้นแบบกำลังขึ้นโครงอยู่หรือเปล่า ขึ้นโครงนะคะ ขึ้นโครง อุ้ยพี่หญิงหญิงหนูคิดถึงนะแม่เขินเลย ที่มีรับมงวันไหนคะ ถ้าเสร็จแล้วคงจะมีแบบว่าพิธีการมอบมงให้นะคะ พี่มีเก่งมากเลยนะ ไม่ต้องไปคิดมากทำให้ดีที่สุดนะ คอมเมนต์น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย